ชวนกุ๊กกุ๊กไปดีกว่า
ค่ะ
คุณชอบกินกล้วยแขกไหมกล้วยทอด
ชอบทาน
อร่อยมากใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ร้านนี้นอกจากกล้วยทอดแล้วเขายังมีของดีของเด็ดเมืองพิษณุโลกค่ะ
ชอบมากค่ะ ค่ะ
บวกกับเคยเห็นหรือไม่สับปะรดภูแลทอดไปดูร้านนี้น่ากินมากค่ะ ชวนไปกินดีกว่า พวกเราสองคนคือสายกินอยู่แล้วล่ะคุณผู้ชม
<chuckles> ใช่ไม่พลาด
นี่ กล้วยทอด 20 บาท คือจริง ๆ แล้วร้านกล้วยทอดมันก็เคยเห็นกันอยู่ทั่วไป แต่คุณเคยเห็นหรือเปล่า สับปะรดภูแลทอดจ้า
โอ้โห
เอาสับปะรดมาชุบแป้งทอดค่ะ ก็เรียกว่าเป็นอันนี้ค่ะอันนี้เรียกกล้วยแขก
อืม เก๋แฮะ
อันนั้นก็เรียกสับปะรดแขกถูกไหม คือชุบแป้งแล้วก็ทอดอ่ะ
สับปะรดแขก <chuckles>
ถูกต้องไหมอ๋อนี่คืออยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ร้านกล้วยทอด
ค่ะ
20 บาท ตั้งอยู่บนถนนบรมไตรโลกนาถตรงข้ามโรงแรมน่านเจ้าชาวพิษณุโลกเขารู้จักกันดี
อุ้ยอยากไปชิมอะ
คุณดูนะนอกเหนือจากที่จะมีเอาของที่ไม่เคยให้เห็นร้านอื่นเอามาแล้วเนี่ย
อืม
ก็คือสับปะรดภูแลเอามาทอดแล้วเนี่ย
ค่ะ โอ้ยอยากชิมเนาะ
วิธีการในการวาง
ค่ะ
ชิ้นอาหารของเขาเนี่ยชิ้นกล้วยชิ้นสับปะรดเนี่ยเขาบอกว่าจะมีวิธีเฉพาะก็คือการวางบนตะแกรงโดยไม่ให้มันซ้อนกัน
อ๋อ
เทคนิคเพราะว่ามันจะได้ไม่อมน้ำมัน
ค่ะ
แล้วมันจะได้กรอบนานอันนี้เป็นเทคนิคนอกเหนือจากสับปะรดภูแลทอดแล้วอยากจะชิมแล้วเกินมันคงจะหวานหวานเปรี้ยวๆ
โอ้ยหน้าตาดีดูดีเชียว เออค่ะ
อันนี้คือกล้วยตากทอดค่ะ เพราะอะไร
อื
เพราะกล้วยตากคือของฝากขึ้นชื่อของพิษณุโลก
ม อ๋อกล้วยตากแล้วเอาไปชุบแป้งทอดอีกที
ถูกต้อง
โอ้โห
ใครไปพิษณุโลกเนี่ยปกติก็ต้องซื้อกล้วยตากกลับเป็นของฝากใช่ไหมเขามีชื่อนะ
ยอด ค่ะ
เขาก็บอกว่าเอาละเอาของดีพิษณุโลกนี่แหละมาชุบแป้งทอด
ค่ะ
มีทั้งกล้วยตากชุบแป้งทอด และสับปะรดภูแลทอด
หิวแล้วนะ
นี่ ฟักทองญี่ปุ่นชุบแป้งทอดก็มีทุกอย่างเอามาชุบแป้งทอดได้หมดเลย
หิวแล้วนะ
ลูกค้าแน่นเลยค่ะคุณผู้ชมใครผ่านไปขออนุญาตแนะนำไปลองชิมหน่อยเอาไปฟังเสียงค่ะ
อืม ค่ะ
จริงๆแล้วสับปะรดเนี่ยแฟนเขาเคยทานจากร้านอื่นแล้วก็เขาเลยบอกผมก็เลยว่าเอ้ยลองเอามาทอดดูดิเคยใช้หลายพันละมาก็จบที่พันที่เราเลือก ก็เลยลองมาทอดขายดูก็ได้ผลตอบรับดีเหมือนกันครับกล้วยตากก็เหมือนกันกล้วยตากก็คือของดีประจำพิษณุโลกก็เลยหยิบตรงเนี้ยมาลองทำดูพี่ก็เลยได้ผลตอบรับดีอีกวันนี้ก็ได้เป็นตังกล้วยตากแล้วก็สับปะรดใช้ผู้แลทอดมันจะกรอบ หอมจะไม่เนื้อจะไม่ฉ่ำไปแล้วก็จะไม่งอมไม่งอมไปไม่ห่ามไปอย่างนี้ครับ
อืม
นี่คือคุณเน็ตเจ้าของร้านสังเกตไหมข้างหลังคือมีสเก็ตบอร์ด
ค่ะ
เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยเปิดร้านขายสเก็ตบอร์ด
<chuckles>
เป็นเด็กบอร์ด
ค่ะ อ๋อ
ปรากฏว่าบอกช่วงหลังธุรกิจไม่ค่อยดีแม่ยายก็แนะนำบอกทำขายของกินขายสิ
อืม
ปรากฏโอ้โห
เลิศ
เลิศเลยค่ะปังเลยค่ะคราวนี้นี่ไงวิธีการเรียงของเขาคือจะไม่ให้กล้วยเนี่ยซ้อนกันเขาบอกเป็นเทคนิคมันจะทำให้กรอบน้ำไม่อมน้ำมัน
เลิศเลยล่ะ เลิศเลยล่ะ อู้แหมเรียงเป็นระเบียบเชียว อ๋อ
นี่คุณกุ๊กกุ๊กวันหลังไปพิษณุโลกคุณผู้ชมลองไปได้นะคะร้านเขาเปิดตั้งแต่8
ค่ะ ต้องไป
โมงเช้าถึงบ่าย 3หยุดสัปดาห์ละ1วัน
ค่ะ
ไม่วันจันทร์ก็วันอาทิตย์
ไม่จันทร์ก็อาทิตย์ที่หยุด
คือแล้วแต่อยากหยุดวันไหนยังอาทิตย์นี้อยากหยุดวันจันทร์ก็หยุดเอางี้ละกันเปิด
แหมแต่เราก็ต้องอดทนอะของอร่อยเราก็อยากชิม
ต้องรอเปิดทุกวันค่ะยกเว้นวันที่ปิด
ค่ะ ค่ะ เปิดทุกวันถูกต้องยกเว้นวันที่ปิดใช่
เท่านั้นเอง ใช่คุณผู้ชม
เกมจบคนไม่จบ ไฮไลท์จัดเต็มแบบไม่ตัด ครบทุกช็อตสำคัญในสนาม ดูต่อได้แล้วที่แอป Monomax